กลับในช่วงนี้กับคุณหมอแนทหรือว่าแพทย์หญิงชัชยาเพียรจงกลนะครับจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก Well Mind Clinic นะครับเจ้าของช่อง TikTok หมอแนทสุขภาพใจนะฮะ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Smooth FM ด้วยนะครับวันนี้ ในช่วงของ Smooth Health Insight นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ on air กันอยู่ทางวิทยุด้วยแล้วก็ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆด้วยนะครับจริงๆแล้วเปิดมาต้นปีแบบนี้ครับคุณหมอหลายๆคนก็อาจจะแบบเหมือนอยากจะตรวจสภาพจิตใจของตัวเอง ในการที่เราจะเอ๊ะเราเครียดไปหรือเปล่าเรามีอะไรที่มันแบบเป็นสัญญาณที่มันจะสามารถบ่งบอกตัวเองได้ไหมว่าเราควรจะเดินไปหาคุณหมอแล้วในเรื่องของสภาพจิตใจต่างๆแบบนี้ครับคุณหมอมีคำแนะนำอะไรยังไงบ้างสังเกตตัวเองยังไงบ้างมีไหมครับ
อืมค่ะจริงๆแล้วเนี่ยวิธีสังเกตนะคะอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้อง เป็นโรคก่อนนะคะแต่จริงๆเนี่ยวิธีสังเกตเนี่ยให้ดูจากว่าความเครียดนั้นนะคะส่งผลกระทบกับชีวิตเรามากแค่ไหน
อืม ครับ
นะคะ วิธีสังเกตง่ายๆก็มีอยู่4ด้านนะคะอย่างเช่นด้านแรกก็จะเป็นด้านอารมณ์อย่างเช่นเริ่มรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายวิตกกังวล เครียดนะคะหรือว่ารู้สึกว่าเศร้าหดหู่ หม่นเบื่อหน่ายหมด passion หรือว่ารู้สึกอารมณ์อะไรต่างๆที่มันรู้สึกว่าอารมณ์เราเริ่มเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
อย่างด้านที่ 2เนี่ยก็จะเป็นด้านร่างกายนะคะอย่างเช่นนอนไม่หลับหลับไม่สนิทใจสั่นง่ายเหนื่อยง่ายปวดมวนท้องบ่อยๆ
อืม
หรือว่าอาการทางกายอื่นๆที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีโรคทางกายอะไรอะค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างด้านที่3เนี่ยจะเป็นด้านความคิดนะคะที่เจอบ่อยเนี่ยก็จะเป็นความคิดลบความคิดวกวนนะคะหรือว่าบางคนมีความคิดไม่อยากอยู่ขึ้นมาค่ะ
อืม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านพฤติกรรมนะคะ
ครับ
อย่างเช่นก็อาจจะเก็บตัวไม่อยากเจอใครไม่อยากคุยกับใครนะคะมีการผัดวันประกันพรุ่งหรือว่ามีการติดโซเชียลมีเดียมากขึ้นหรือมากเกินไปค่ะหรือมีการใช้แอลืกอฮอล์หรือว่าสารเสพติดเพื่อ
อ ม
หนีจากความรู้สึกบางอย่าง นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแค่มีด้านใดด้านหนึ่งเปลี่ยนไปนะคะหรือว่า
อืม
มีอาการอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันทุกข์ทรมานใจอะค่ะ ก็อาจจะ
ขออภัยครับ
มาหาจิตแพทย์ได้เลยนะคะคือไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้แย่ก่อนนะคะหรือว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะหรือว่าจริงๆถ้าเป็นอาการถ้ามีอาการเหล่านี้เราก็ทำให้รบกวนชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่น ทำงานได้แย่ลงทำงานไม่ได้นะคะ ชีวิตไม่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่มาพบจิตแพทย์ได้อะค่ะ
อืมก็คือมันไม่จำเป็นต้องมาออกอาการทุกอย่างที่คุณหมอกล่าวมาทั้งหมดแต่ว่ามันมีอาการบางอย่างแต่มันโดดเด่นมากๆเช่น มันนอนไม่หลับเลยอาการเดียวอย่างเงี้ย มันเกี่ยวข้องกับอาการทางจิตด้วยไหมครับหมายถึงแบบมันเริ่มจะต้องไปหาคุณหมอหรือยังครับ ถ้าอย่างงี้
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายกับจิตใจเราสัมพันธ์กันนะคะแล้วมันแยกจากกันไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆอาการนอนไม่หลับเลยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มักจะพบว่าอาจจะมีปัญหาทางด้านจิตใจได้เหมือนกันนะคะ
อืม ครับ แล้วนอกจากตัวเองที่เราจะสังเกตตัวเองแล้วคนรอบข้างช่วยสังเกตอะไรได้บ้างไหมครับเพราะบางคนเขาจะไม่ยอมรับตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปหาหมอแล้วเหรอแบบฉันยังปกติดีฉันยังโอเคนอนหลับไม่หลับบ้างมันเป็นเรื่องปกติหรือบางทีใช้แอลกอฮอล์ดื่มบ้างมันก็เข้าสังคม มันมีอะไรที่คนรอบข้างจะช่วยดูสำหรับบุคคลหรือตัวเราบ้างไหมครับ ที่จะเป็นเพื่อนๆเขาเนี่ย
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างสังเกตว่าเขาเริ่มดูเปลี่ยนไปอะค่ะแล้วก็เริ่มดูว่าเขาดูมีอาการเหมือนเขาทุกข์ใจหรือว่าดูเหมือนกับว่า
อืม
เริ่มกระทบกับการใช้ชีวิตของเขานะคะอย่างเช่นสมมุตินะคะถ้าเดิมเขาก็ไปทำงานปกติแต่เขาเริ่มอาจจะนอนไม่หลับหรือว่าใช้แอลกอฮอล์จนทำให้เขาเริ่มไม่ค่อยไปทำงาน
อืม เสียงานเสียการ
อย่างเงี้ย เราก็จะเริ่มใช่เราก็จะเริ่มสังเกตได้หรือว่าจริงๆเนี่ยแค่เราสังเกตเห็นว่าคนรอบข้างเราหรือคนใกล้ชิดเราอะค่ะเขาดูทุกข์ใจเราก็ถามเขาได้นะคะว่า มีอะไรอยากให้ช่วยไหมหรือว่าช่วงนี้เป็นยังไงอะค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราโอเคเราตั้งใจจะไปหาแล้วแต่ยังไม่พร้อมไปหาคุณหมอพวกสายด่วนต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพจิตที่เขามีกันโปรโมตกันทุกวันนี้ครับมันสามารถพอจะแบบเหมือนช่วยทุเลาอาการเหล่านี้ได้บ้างไหมครับ
อืมค่ะก็จริงๆเนี่ยถ้ายังไม่พร้อมที่จะไปโรงพยาบาลจริงๆอะนะคะจริงๆในสายด่วนสุขภาพจิตหรือว่าปรึกษาออนไลน์รูปแบบอื่นๆที่ยังไม่ใช่การพบจิตแพทย์โดยตรงอะค่ะก็อาจจะช่วยได้ดีในระดับหนึ่งในเบื้องต้นนะคะ
ครับ อืม
ก็คือจะช่วยในแง่ของการประเมินอาการเบื้องต้นนะคะแล้วก็รับฟังความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญอยู่
เหมือนมีคนช่วยรับฟังระบายมันจะดีขึ้นใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะช่วยถ้าเป็นสายด่วนเขาอาจจะช่วยประเมินความเครียดหรือความรุนแรงของอาการแล้วก็แนะนำให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญได้อะค่ะ
อืมก็เหมือนไปถูกทางได้ทีนี้พอพูดถึงผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยหลายคนก็จะสับสนระหว่างจิตแพทย์กับนักจิตวิทยาซึ่งการรักษาต่างๆ process มันไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับมันแตกต่างกันยังไงครับแล้วอาการของเราเราควรจะไปหา คนไหน เราแยกยังไงอะครับ
ค่ะ จริงๆเนี่ย ทั้งจิตแพทย์กับนักจิตวิทยาก็ช่วยดูแลเรื่องจิตใจเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็อาจจะสับสนทีนี้เนี่ย
ครับ
มันจะมีความแตกต่างกันระหว่างเส้นทางการเรียนแล้วก็วิธีรักษา นะคะอย่างจิตแพทย์เองเนี่ยก็จะต้องเรียนจบหมอ6ปีก่อนนะคะแล้วก็ต่อเฉพาะทางเป็นจิตแพทย์อีก3ปี
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตแพทย์เองก็จะวินิจฉัยโรคได้ให้ยาได้แล้วก็อาจทำจิตบำบัดได้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนนักจิตวิทยาเขาจะจบด้านจิตวิทยาก็จะเน้นเรื่องของให้คำปรึกษาแล้วก็บำบัดด้วยการพูดคุยเป็นหลักอะค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยอาการที่ควรจะมาพบจิตแพทย์ก็จะเป็นอาการแบบ อาจจะเครียดซึมเศร้านอนไม่หลับวิตกกังวลนะคะหรืออาการอื่นที่คิดว่าอาจน่าจะต้องใช้ยาหรือจริงๆถ้าไม่มั่นใจว่าอาการเนี้ยจะต้องรักษายังไงจะเป็นการใช้ยาหรือจิตบำบัดอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถพบจิตแพทย์ได้
ครับ อืม
ส่วนนักจิตเนี่ยอาจจะเป็นอาการที่เป็นปัญหาที่อาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องใช้ยาหรือว่าต้องการการบำบัดต่อเนื่องอย่างเช่นปัญหาในเรื่องของการปรับตัวไม่ได้ปัญหาความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันก็จะแบบเหมือนเป็นระดับขั้นของความรุนแรง สำหรับสิ่งที่เราเจอใช่ไหมประมาณนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราจะทำงานร่วมกันนะคะหมายความว่า
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจเนี่ยให้สอบถามข้อมูลกับทางสถานพยาบาลก่อนก็ได้นะคะหรือว่าจริงๆเริ่มต้นจากจิตแพทย์หรือนักจิตก่อนก็ได้แล้วสุดท้ายเดี๋ยวจิตแพทย์กับนักจิตเนี่ยก็จะช่วยประเมินว่าควรจะยังไงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเอาที่เราสบายใจก่อนก็ได้ค่ะ
อืม อ๋อ ทั้งคู่ ครับนะฮะมันคือเรื่องของ จิตใจเนาะท้ายสุดแล้วเราไปเพื่อจะแบบทำให้มันทุกอย่างมันสบายใจขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะให้หมอ ช่วยส่งต่อกำลังใจให้คนที่ฟังอยู่หรือว่าการเดินเข้าไปหาจิตแพทย์หรือว่านักจิตบำบัดเองมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไม่โอเค อยากจะสื่อสารอะไรกับคนเหล่านี้ที่แบบเหมือนกำลังเจอกับปัญหาทางด้านจิตอะไรประมาณนี้อยู่หรือครับอยากฝากอะไรบ้างครับ
ก็ทุกวันนี้เนี่ยคนมีปัญหาสุขภาพใจกันเยอะมากจริงๆนะคะทั้งจากสภาพเศรษฐกิจสังคมหรือว่าความเครียดในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องเจอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคปัจจุบันนี้การพบจิตแพทย์นะคะไม่ใช่เรื่องน่าอายแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็การกลับมาดูแลสุขภาพใจของตัวเองเนี่ย ก็เรียกว่าสำคัญไม่แพ้กับการดูแลสุขภาพกายเลยค่ะ
ครับ
การมาพบจิตแพทย์เนี่ยจะไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอแต่แปลว่าเรากำลังให้คุณค่ากับตัวเองอยู่นะคะแล้วก็การกล้าที่จะมาพบเนี่ยถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากค่ะ
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทุกคนด้วยเดี๋ยวยังไงเจขอทำนัดกับคุณหมอเลยนะครับ <laughs> อยากจะก็ไปปรึกษาดูว่าเอ๊ะพอต้นปีมาเราจะแบบเรื่องสุขภาพจิตเรายังโอเคอยู่หรือเปล่ายังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับสำหรับ แพทย์หญิงนะครับหมอแนทนะฮะ ชัชยาเพียรจงกลนะครับยังไงก็ไปติดตาม เขาเรียกว่าเพจ TikTok ของหมอได้กับหมอแนทสุขภาพใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเยี่ยมเยียนที่ Smooth FM กันด้วยนะครับแล้วก็มาให้ความรู้ดีๆมากมายเลยขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ